ใครในที่นี้รู้ไหมคะว่าประเทศฟิลิปปินส์ก็ปลูกยางนะคะ บางคนสงสัยว่าเอ๊ะปลูกยางจริงเหรอ จริงค่ะ ประเทศฟิลิปปินส์เป็นพื้นที่ที่เป็นเกาะแก่งเยอะ 7,000 กว่าเกาะนะคะ 7,700 เกาะ คิดดูสิคะว่ามากมายมหาศาลขนาดไหน แต่ว่าเขามีพื้นที่ปลูกยางตั้ง 1.2 ล้านไร่ค่ะ เพื่อนๆสงสัยแล้วใช่ไหมคะ ตรงไหนของฟิลิปปินส์ที่ปลูกยางได้ เดี๋ยวตามครูพิศมัยมานะคะ แล้วจะได้เห็นว่าเขา สามารถที่จะพัฒนายางพาราให้เป็นพืชที่ทำรายได้ เป็นอันดับ2ของประเทศได้ค่ะ รองจากข้าวนะคะ และตรงนี้ก็ทำให้ประเทศฟิลิปปินส์เขามีแนวทางที่จะขยายพื้นที่ปลูกยางออกไปอีกค่ะ เห็นไหมคะว่าใครๆเขาก็อยากปลูกยางกัน แล้วเราล่ะคะมีสวนยางอยู่แล้ว เรามาทำสวนยางของเราให้ได้ดีดีกว่าค่ะ เพื่อที่จะได้คู่แข่งกับเพื่อนบ้าน วันนี้ครูพิศมัยให้มาดูโลกนะคะว่าประเทศเพื่อนบ้านเขาเป็นอย่างไร ฟิลิปปินส์เขาเป็นอย่างไรบ้าง ดูเพื่อนบ้านแล้วก็ย้อนกลับมาตัวเอง เพื่อเราจะได้พัฒนาตัวเองจริงไหมคะ ครูพิศมัยสวนยางexpert หรือก็คือดร.Pisamai Chantuma เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยางพาราค่ะ มีประสบการณ์การทำงานกับหน่วยงานภาครัฐ มา 35 ปีค่ะ ครูพิศมัย ได้มีโอกาส นำความรู้ไปแลกเปลี่ยนในเวทีนานาชาติระดับโลก แล้วก็ได้เอานำความรู้ระดับโลกตรงนั้นนะคะ กลับมาช่วยพี่น้องชาวสวนยางมากมายค่ะ ครูพิศมัยคะได้ไปคลุกคลี ทำงานกับพี่น้องชาวสวนยาง ตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตก ครูพิศมัยไปมาหมดแล้วค่ะ แล้วก็ได้นำเอาประสบการณ์ที่ได้รับในระดับโลก ตรงนี้นะคะ มาช่วยพี่น้องชาวสวนยางแก้ปัญหามากมายค่ะ ครูพิศมัยตั้งปณิธานไว้ว่า จะช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางที่มีความรักและภาคภูมิใจในอาชีพการทำสวนยางได้มีความมั่งคั่งขึ้นค่ะ มีรายได้เพิ่มขึ้น รักสิ่งไหน แล้วก็ต้องสร้างรายได้จากสิ่งนั้น จริงไหมคะ ถึงจะยั่งยืนค่ะ และ ครูพิศมัยก็ได้นำเอาแนวทางการทำสวนยางแนวใหม่ค่ะ มาช่วยให้พี่น้องชาวสวนยางจับการเงินล้านได้ไวขึ้น การทำสวนยางแนวใหม่คืออะไรคะ การทำสวนยางแนวใหม่ก็คือ การนำเอาความรู้วิทยาการใหม่ๆ ที่ผ่านการค้นคว้าวิจัย มาเสริมต่อยอดงานเดิม สิ่งเดิมๆที่พี่น้องทำที่ทำมาดีแล้วก็ทำสามารถก้าวกระโดดต่อไป สิ่งไหนที่ไม่ดีครูพิศมัยก็จะมาแก้ไขปรับปรุงให้ เพื่อที่จะ เราจะได้ก้าวกระโดดไปจับเงินล้านด้วยกัน เพื่อนๆว่ายอดเยี่ยมไหมคะ ถ้าใครเห็นด้วย ตรงนี้นะคะว่าการหลักการทำสวนยางแนวใหม่ค่ะ มี3หลักการก็คือ อันแรกก็คือเพิ่มรายได้ อันที่2ลดค่าใช้จ่าย อันที่3ก็คือ ลดการใช้แรงงานในสวนยางค่ะ เห็นไหมคะสุดยอดไหมคะ คุณเป็นคนโชคดีมากนะคะ ที่เข้ามาไลฟ์นี้ เพราะครูพิศมัยจะให้ความรู้ที่คุณสามารถที่จะนำไปเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปเปลี่ยนแปลงสวนยางให้สร้างรายได้ได้ค่ะ ใครเห็นด้วย ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ครูพิศมัยด้วยนะคะ ขอคนละ 1-2 แชร์ค่ะ การที่เราส่งความรู้ดีๆไปให้กับเพื่อนบ้านเพื่อนของเราค่ะ ที่เขา ยังมีปัญหาอยู่เขาไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไร แต่ถ้าเขาได้รับความรู้ตรงนี้เขาสามารถที่จะไปแก้ปัญหาเขาได้ค่ะ และโดยเฉพาะการที่วันนี้ค่ะเป็นโอกาสดีที่ครูพิศมัย เปิดโลกกว้างก็คือ ให้พวกเราเห็นว่าประเทศเพื่อนบ้านเขาทำอะไรกันบ้างกับสวนยาง และเขาทำอย่างไร อันนี้อาจจะเป็นแรงจูงใจให้กับคนที่คิดว่ากำลังลังเลอยู่ว่าจะทำสวนยางต่อไปหรือเปล่า หรือจะเปลี่ยนไปปลูกพืชอื่น นี่แหละค่ะ มาฟังครูพิศมัยนะคะ และ ขอเสียงชาวสวนยางด้วยค่ะ ช่วยกดหนึ่งมารัวๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์ครูพิศมัยด้วยค่ะ สำหรับหัวข้อ ฟิลิปปินส์ประเทศผู้ปลูกยางพาราที่น่าสนใจ เขาน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวมาตามครูพิศมัยดูนะคะ ฟิลิปปินส์นะคะวันนี้ฟิลิปปินส์ ให้ท่องชื่อได้เลยนี่ค่ะข้างบนคือธงชาตินะคะของประเทศฟิลิปปินส์เราได้รู้จักประเทศเขาแล้ว เราก็ต้องรู้จักธงชาติเขาด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าเวลาเราเชียร์กีฬาสนุกมากเลยค่ะ และเวลาแต่ละประเทศที่เขาขึ้นไปรับเหรียญทอง เราก็พลอยดีใจไปเขาด้วยโอ้บางทีนะคะ ครูพิศมัยได้ยินเสียงเพลงชาตินะคะโดยเฉพาะเพลงชาติไทยนะคะ เวลาที่เราได้เหรียญทองตื้นตันใจมากค่ะ เพื่อนๆเป็นไหมคะถ้าใครบอกว่าเป็นช่วยพิมพ์หนึ่งให้ครูพิศมัยด้วยค่ะ รู้จักประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ประเทศไทยค่ะที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นประเทศลาวสีเหลือง ประเทศเวียดนาม สีชมพู แล้วก็ ตามลงมาก็กัมพูชา สีฟ้านะคะ และทีนี้เลยจากเวียดนามไปนะคะ ข้ามไปก็จะเห็นหมู่เกาะสีแดงๆนะคะ นี่แหละค่ะคือฟิลิปปินส์ ที่เขาว่ามีตั้ง 7,700 เกาะนะคะ ไม่ใช่น้อยๆนะคะ จะมีเกาะใหญ่ของเขาอยู่ เกาะใหญ่ข้างบนนั่นก็คือเกาะลูซอน เป็นที่ตั้งเมืองหลวงก็คือกรุงมะนิลาค่ะ เพื่อนๆได้ยินใช่ไหมคะ เคยได้ยินกรุงมะนิลามาเนี่ยแหละค่ะ อยู่ที่เกาะบนนะคะ แล้วก็สำหรับพื้นที่ที่ปลูกยางอยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงข้างล่างค่ะ สีแดงอันล่างนะคะ ก็จะมี อันที่สองอันที่สามนะคะ ตรงนี้ก็คือเกาะมินดาเนานะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกับครูพิสมัยว่าเขาปลูกกายางกันอย่างไร และเขาขยาย ยางกันไปเมื่อไหร่นะคะ หมายเห็นรูปนี้อู้ชอบใจมากค่ะ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีของเรานะคะ ไปประชุมที่ประเทศฟิลิปปินส์เราไปประเทศเขาแล้วก็ต้องแต่งตัวเหมือนกับของเขา ได้อะไรนะ ได้แบบ ประโยชน์ทางด้านจิตวิทยานะคะพอใครเห็นเขาก็ดีใจใช่ไหมโอ้ขนาดผู้นำประเทศต่างๆยังแต่งชุดเรา เหมือนถ้า เวลาเราประชุมที่เมืองไทย และประเทศต่างๆ แต่งชุดไทยโอ้คงจะดีไม่น้อยนะคะ เราคงแบบกรี๊ดกราดกันน่าดูค่ะ นี่ค่ะชุดของประจำชาตินะคะ ของผู้ชายก็จะเป็นเสื้อแขนยาวคอตั้งนะคะ และก็ส่วนของผู้หญิงเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ โดยเฉพาะ แขนเสื้อค่ะจะเป็นจีบนะคะ แล้วก็ยกสูงขึ้นมากเลยค่ะ สมัยเด็กๆครูพิสมัยก็เคยใส่นะคะ เพราะตอนนั้นเราเรียกว่าเสื้อแขนตุ๊กตา เพื่อนๆเคยใส่ไหมคะ ใส่ยกอย่างนี้แหละค่ะ ตรงนี้เป็นเสื้อที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ จากประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ประเทศฟิลิปปินส์นะคะเขาปลูกยางเมื่อไหร่ เมื่อปี 2425 ค่ะ กี่ปีมาแล้วเนี่ย ตั้งตอนนี้ 24666 ใช่ไหมคะ ก็เป็น 141 ปีมาแล้วค่ะ ที่เขาเอายางพาราไปปลูก โดยนายพลเฟริปิโน มาริอา ลาซาโร อันนี้อาจจะอ่านผิดนะคะ ขอโทษด้วย เป็นชาวฟิลิปปินส์ค่ะ ได้นำต้นยางพาราจากเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียนะคะ ได้นำต้นไปนะคะ แล้วก็ไปปลูกที่เมือง ดาว วาเขาเรียกว่าดาววนะคะ อยู่ที่เกาะมินดาเนาค่ะ ตรงนี้ก็ได้ไปปลูก แล้วก็จากต้นยางต้นแรกที่เขาปลูกตอนนั้นปัจจุบันก็ได้ขยายใหญ่ขึ้น จะเห็นว่าช่วงเวลาที่เขาไปปลูกยางเนี่ย พอๆกับเมืองไทยเลยนะคะ เมืองไทยตอนนี้ในช่วงนะคะ เมื่อ100 กว่าปี เราก็เป็นช่วงที่ ยางพาราค่ะ ก็ได้ที่ประเทศอังกฤษนะคะที่เขาไปได้ยางพารามาจากแถว บราซิลนะคะประเทศบราซิล แถวลุ่มน้ำอเมซอนนะคะ มาปลูก ประเทศแรกที่มาปลูกก็คือศรีลังกาไปอินเดีย แล้วก็มามาเลเซีย อินโดนีเซีย และทีนี้ พอเราไปเห็นของเราเนี่ยพระยารัศดานุประดิษฐ์นะคะ ที่คนแรกที่เอายางมาปลูกที่จังหวัดตรังนะคะ ก็ได้ไปเห็นที่มาเลเซียก็ได้เอาไปปลูกที่ประเทศไทย ส่วนของ นายพลเฟริปิโนนะคะขอเรียกชื่อสั้นๆนะคะ ก็ได้เอายางจากเกาะสุมาตราที่อินโดนีเซียไปปลูกที่ฟิลิปปินส์ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะจุดเริ่มแรกที่เขาไปปลูก เพื่อนๆ get ไปค่ะใคร get พิมพ์2ให้ครูพิสมัยด้วยค่ะ พื้นจะสีเข้มหน่อย นี่ค่ะเกาะมะนิลาจะอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ และตรงกลาง แล้วก็อันที่3ค่ะเกาะมินดาเนานะคะ มินดาเนานะคะก็จะปลูกนะคะ นี่แหละค่ะที่ยางพาราเอามาปลูกเยอะ ไม่ได้ปลูกทุกเกาะนะคะ ปลูกเป็นบางเกาะสภาพอากาศที่เหมาะสมค่ะ และจะเห็นว่าเราจะได้ยินข่าวว่า ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยมีปัญหาเรื่องพายุไต้ฝุ่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวพายุไต้ฝุ่นก็มาตลอด เพราะเขาอยู่กลางมหาสมุทรนะคะ และจากฟิลิปปินส์ก็มาถ้าผ่านฟิลิปปินส์ได้ก็มาที่เวียดนาม โอ้เวียดนามก็อันนี้ก็ต้องรับปะทะกับ ไต้ฝุ่นเต็มๆ กว่าจะไปถึงไทยบางทีก็อ่อนแรงแล้วค่ะ แต่ว่าฝนก็ยังตกหนักนะคะ เพียงแต่พายุลมแรงอาจจะไม่มากค่ะ นี่แหละค่ะ เขาต้องต่อสู้ เป็นประเทศที่อยู่เป็นเกาะกลางมหาสมุทรเขาต้องต่อสู้กับพายุไต้ฝุ่นนะคะ พื้นที่ปลูกยางของเขามีเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆเห็นจะตกใจ โอ้โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอ พื้นที่ปลูกยางของเขา ตอนนี้มีประมาณ 1.23 ล้านไร่ค่ะ นี่แหละค่ะ เกาะมินดาเนานะคะ ที่เดียว และทีนี้ ผลผลิตเขา จากรายงานปีที่แล้วค่ะ ปี 2565 นะคะ อยู่ที่ 77,000 ตันค่ะ ไม่ใช่น้อยนะคะ เยอะนะคะ ปลูก1 ล้านไร่นะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ สร้างผลผลิตได้นะคะ นี้เรามาดูอุตสาหกรรมของเขา เขาทำอะไรบ้าง เราต้องรู้จักเพื่อนบ้านนะคะ เขาทำอุตสาหกรรมอะไรบ้าง อันแรกก็คือ เขาจะมีโรงงานผลิตยางก้อนถ้วยค่ะ มีโรงงานโดยเฉพาะนะคะที่ผลิต อยู่ประมาณ 200 โรงค่ะ มีทั้งโรงเล็กโรงใหญ่ ครูพิสมัยก็ยังไม่เก็ตแต่ค่ะว่า อันนี้เขาเอายางก้อนถ้วยจากสวน หรือว่าเอายางก้อนถ้วยแล้วมาเข้าโรงยางตรงนี้ หรือว่าเป็นคล้ายๆเป็นโรงรับซื้อยาง อันนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะ และที่สองก็คือ โรงงานผลิตยาง ซึ่งส่วนใหญ่จะไปตั้งอยู่ที่เกาะลูซอนนะคะ เกาะลูซอนที่เป็นที่ตั้งของเมืองหลวงนะคะ เป็นเกาะเหนือที่เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ เป็นเกาะขนาดใหญ่นะคะ ตอนนี้เขาจะผลิตยางอย่างเช่นยางแท่ง ยางแผ่นรมควันเห็นไหมยางแผ่นรมควันก็ยังทำนะคะ ไม่ใช่ว่าทำแต่ยางก้อนถ้วยอย่างเดียว แล้วก็ ยางเครปค่ะ จากยางเครปก็มี จากนั้นก็เอายางไปทำเป็นยางมะตอยค่ะ เพราะว่าเขามาดูงานที่ตอนนั้นที่สถาบันวิจัยยางที่ขึ้นตรงกับกรมวิชาการเกษตรนะคะเขาก็ได้มาเห็นตอนสมัยนั้นงานวิจัยทางด้านการใช้ยางมาทำถนนน่ะเป็นอะไรที่แบบว่าต่างประเทศเขามาดูงานที่บ้านเรานะคะ และเขาก็ได้เอาไปขยายผลไปทำที่ประเทศของเขานะคะ และครูพิสมัยได้ยินข่าวค่ะ ประเทศโอมาน ประเทศแถวตอนออกกลางค่ะ เขาก็มาดูงานประเทศเรา และหลังจากนั้นเขาก็สั่งซื้อยางพาราค่ะ ที่ผสมกับยางมะตอยนะคะ เอาไปราดถนนบ้านเขา เพราะว่าทำให้ ถนนคงทน เพื่อนๆเก็ตนะคะตรงนี้ นี่แหละค่ะ งานวิจัยที่เริ่มจากประเทศไทยเราสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ และก็สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเราได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาทำก็คือผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะอาจจะไปทำยางล้อรถบ้าง อันนี้ก็มีนะคะ ตรงนี้ อันนี้เห็นไหมคะว่าฟิลิปปินส์เขาได้พัฒนาประเทศของเขาทำอุตสาหกรรม เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่ายาง แล้วก็ใช้ในประเทศด้วยค่ะ เพื่อนๆ get ไหมคะใคร get ช่วยพิมพ์3ให้ครูพิศมัยด้วยค่ะ นี่ ไม่ใช่ว่า เขาใช้ในประเทศอย่างเดียวนะคะเขาส่งออกเพิ่มรายได้ให้กับประเทศค่ะ รายได้ส่งออกของเขานะคะ ปีละ 40,000 ล้านบาทค่ะ เยอะนะคะ จนคนฟิลิปปินส์รัฐบาลเขาตกใจ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย ยางพาราจะสร้างรายได้ขนาดนี้ ในขณะที่พื้นที่ปลูกยางก็มีไม่เยอะแค่ 1.2 ล้านไร่ แต่ทำรายได้เป็นอันดับ2รองจากข้าวค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาก็พยายามที่จะขยายพื้นที่ปลูกนะคะ ไปตามเกาะต่างๆ ทีนี้การส่งออกของประเทศเขานะคะ ส่งออกไปที่ไหน ตลาดรับซื้อเขาก็คือจีน สหรัฐอเมริกา และก็ญี่ปุ่น เหมือนกับของไทยนะคะ ไทยเราก็ส่งไปที่3ประเทศนี้เป็นหลักเหมือนกันค่ะ นี่แหละค่ะ เห็นอย่างนี้แล้วเราเห็นอะไรบ้างคะ แสดงว่า ผู้ซื้อเขามีทางเลือกมากขึ้นค่ะ เขาสามารถที่จะไปซื้อประเทศอื่นได้ด้วย เพราะฉะนั้นไทยเราค่ะ ทำยางปลูกยางมาเยอะ เป็นประเทศผู้ส่งออกยางรายใหญ่ของโลก เราจะต้องรักษาคุณภาพให้ดีนะคะ การเป็นแชมป์โลกไม่ง่ายหรอกค่ะ แต่การรักษาแชมป์เนี่ยสำคัญมากค่ะ ถ้าเรามัวแต่คิดว่าอู้เราเก่งเราเป็นแชมป์แล้ว เราประมาทค่ะ เพราะว่าเพื่อนบ้านเรานะคะ เขาก็พยายามที่จะจี้ตามเรามาติดๆนะคะ หาการปลูกยางในประเทศฟิลิปปินส์นะคะ เนื่องจากว่าฝนเขาตกหนักใช่ไหมคะ เขามีพายุไต้ฝุ่น ที่เขาจะเจอคือปัญหาเรื่องโรคค่ะ เขาจะมีปัญหาโรคทั้งโรคทางใบและก็โรครากค่ะ โรคขาวโรครากขาวรากแดงรากอะไรต่างๆ มาหมดเลยค่ะ รากสีน้ำตาลก็มาหมดเลย อันนี้แหละค่ะทำให้เป็นปัญหาสำหรับประเทศที่เป็นเกาะนะคะ ที่ ปริมาณน้ำฝนเยอะนะคะ อย่างทางภาคใต้ของเรานะคะ ก็จะเจอฝนเยอะ อันนี้เราก็จะเจอปัญหาโรครากบางพื้นที่นะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือโรคใบร่วงค่ะ ใบร่วงก็คือใบร่วงใบจุดชีดใหม่นะคะ ที่เกิดจาก เชื้อโคเลโตติกัมที่ตอนนี้ระบาดที่เกาะสุมาตรามาที่ มาเลเซียแล้วก็มาที่ไทยทางใต้ของประเทศไทย แล้วก็มาทางตอนออกมาอะไรเงี้ยนะคะตรงนั้นเขาก็เจอปัญหาค่ะ เพราะว่าใบร่วงนะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ร่วงพอใบแก่จะเริ่มเกิดเป็นจุดและเชื้อโรคเข้าทำลายเป็นจุดๆๆๆเขาจะทำลายเยื่อใบนะคะ เส้นใบต่างๆนะคะ ตรงนี้ และจากนั้น ใบยางก็จะร่วงค่ะ พอใบยางเรื่องร่วงโกนนะคะ เรากรีดยางเราจะได้น้ำยางนะคะ ก็ไม่ได้ เพราะไม่มีใบมาสร้างอาหาร ก็ต้องหยุดกรีดใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะทำให้เป็นปัญหาของเขาเช่นเดียวกับประเทศเราค่ะ และอันที่สามก็คือ อันที่สองก็คือ การขาดแคลนแรงงานค่ะ ประเทศเขาเป็นเกาะ และประชากรก็ส่วนมากจะไปอาศัยอยู่ที่เกาะลูซอน ที่เป็นเกาะที่ตั้งของเมืองหลวง เมืองหลวงอยู่ที่ไหน แรงงานก็จะไปอยู่ที่นั่น เนื่องจากว่ามีโรงงานมีงานทำเยอะแยะ ในขณะที่เกาะอื่นๆเนี่ย มีการจ้างแรงงานน้อยค่ะ เขาก็จะขาดแคลนแรงงานค่ะ เพราะว่าเกาะมินดาเนาก็ค่อนข้างจะอยู่ห่างจาก เมืองหลวงเยอะเหมือนกันนะคะ และอันที่สามก็คือราคายางค่ะ ราคาผันผวน ทุกประเทศเขาได้รับผลกระทบหมดนะคะ จากราคาผันผวน อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าใครจะยืนได้นานกว่ากันนะคะ ถ้า เราเปลี่ยนไปปลูกพืชอื่น คนที่อยู่เขาก็สบาย เพราะว่าปริมาณยางลดลง เขาก็สามารถที่จะ เพิ่มการผลิตได้ นี่แหละค่ะ ทุกอย่างมันจะต้องสร้างความสมดุลกันนะคะ เพื่อนๆ get ไหมคะ ถ้าใคร get พิมพ์ให้ครูพิศมัยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นความคิดไปรู้ที่สุดยอดนะคะ ที่ครูพิศมัยนำให้ ถ้าใครอยากจะเรียนรู้ลงลึกนะคะ อยากจะมันคุยพวกเก็บความรู้สัพเพเหระ รวมทั้งวิธีการเทคนิคขั้นเทพทำยางก้อนถ้วยให้ได้รายได้เพิ่มตรงนี้นะคะ สามารถที่จะมาโรงเรียนให้กับครูพิศมัยได้ค่ะ เพราะครูพิศมัยตั้งใจมากค่ะ ในการทำคอร์สนี้ ครูพิศมัยอยากจะช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางให้มั่งคั่งขึ้นค่ะ ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เราสามารถที่จะนำเอาความรู้วิทยาการสมัยใหม่ มาทำสวนยางแนวใหม่ มาช่วยพี่น้องชาวสวนยางได้นะคะ คอร์สนี้ค่ะก็จะมี 5 หัวข้อที่ครูพิศมัยจะนำมาให้ อันแรกก็คือการเปลี่ยน mindset นะคะการเปลี่ยน mindset ทำอย่างไร mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จที่มีรายได้สูงนะคะเขาทำอย่างไร เราจะต้องเปลี่ยน mindset ของเราตรงนี้ ถ้าเราทำได้ เราก็จะสามารถที่จะรับในสิ่งที่ครูพิศมัยเอาความรู้ให้ และไปปรับปรุงแก้ไข และเราก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ อันที่สองคือเทคนิคขั้นเทพ การทำยางก้อนถ้วยทำยังไงให้ยางก้อนถ้วยคุณภาพดี แล้วก็ให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น อันนี้ค่ะครูพิศมัยจะมีเทคนิคมาช่วยพี่น้องค่ะ อันที่สามก็คือ การตรวจเช็คสารจับตัวค่ะบางคนไม่รู้เลยว่าสารจับตัวที่ตัวเองซื้อมาคืออะไร ต่อไปเราจะสามารถตรวจแยกได้ และเราจะไม่ใช้สารตัวอื่นนอกจากกรดฟอร์มิกอย่างเดียวค่ะ อันที่สี่ก็คือ เราจะทำยางก้อนถ้วยไร้กลิ่นค่ะ ต่อไปยางก้อนถ้วยของเราจะไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ ลดปัญหาสิ่งแวดล้อม และก็ปัญหา เกี่ยวกับสุขอนามัยของคนทำงานค่ะ ต่อไปเราจะมีร่างกายที่แข็งแรง เราจะไม่โดนกรด น้ำกรดที่จะทำให้เป็นอันตรายทั้งคนและก็ต้นยางนะคะ ตรงนี้การขายยางออกต่างประเทศเราก็สามารถขายได้ เพราะเราผ่านเกณฑ์นี้ค่ะ แล้วก็อันที่ 5 ก็คือเรื่องการตลาดค่ะ ทำยางค่ะแล้วเราจะต้องขายยางได้ มาเรียนรู้เรื่องการตลาดกับครูพิศมัยนะคะ คุณโชคดีมากนะคะที่เข้ามาในคอร์สนี้ เพราะว่าคอร์สเทคนิคขั้นเทพการทำยางก้อนถ้วย ครูพิศมัยตั้งราคาคอร์สอยู่ที่ 9,900 บาท แต่สำหรับคนที่เข้ามาในไลฟ์นี้ ครูพิศมัยจะ ลดราคาให้เท่ากับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 2,900 บาท สุดยอดเลยค่ะตรงนี้ นี่แหละค่ะ พี่น้องได้นำเอาความรู้ที่ครูพิศมัยให้ไปนะคะไปต่อยอดไปทำไปปรับปรุงแก้ไข ก็จะสามารถสร้างรายได้ได้นะคะรายได้ก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ยั่งยืนด้วยนะคะ ข้อนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาตัวเอง ตามหามานานแล้วว่า เอ๊ะเราจะเอาความรู้ตรงไหน สวนยางเราถึงจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น รายได้เพิ่มขึ้น อันนี้ค่ะ มาหาครูพิศมัยได้เลยค่ะ เพราะคอร์สนี้เหมาะสมกับคุณ แต่คอร์สนี้จะไม่เหมาะสมสำหรับคนที่ไม่คิดจะเปลี่ยนอะไรเลย คิดแต่ว่า โอ๊ยทำไปก็แค่นั้นแหละ ไม่เห็นจะมีรายได้เพิ่มเลยครูพิศมัยจะมาหลอกแซ่โง่เลย ดูสิ มีภาระเยอะแยะไปหมดเลย มามัวทำตามครู แล้วลูกหลานจะกินอะไร เนี่ยค่ะ คอร์สนี้ไม่เหมาะสำหรับคุณ เพราะว่าคุณมีภาระมากเกินไปค่ะ คุณมีภาระในการที่จะเลี้ยงดู หรือว่าอะไรต่างๆนะคะที่ไม่สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้ตรงนี้นะคะ สำหรับใครที่สนใจคอร์สเทคนิคขั้นเทพการทำยางก้อนถ้วยนะคะ สามารถที่จะพิมพ์จองได้เลยค่ะ ใน ใต้คอมเมนต์นี้ หรือว่าส่งมาที่ inbox ครูพิศมัยได้นะคะครูพิศมัยก็จะเรามาเรียนรู้ด้วยกัน มาคุยกันทำอย่างไร เราถึงจะสร้างรายได้จากการทำยางก้อนถ้วยได้ค่ะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง และหลายคนบอกว่าอุ้ยตั้ง 2,900 เลยเหรอ ครูพิศมัยบอกนะคะว่า ถ้าทำตามเทคนิคครูพิศมัย <coughs> คุณมีรายได้เพิ่ม ขายยางไม่กี่ครั้งคุณก็ได้ทุนคืนละหลังจากนั้นรายได้ส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นคุณได้ตลอดนะคะ จนกระทั่งโค่นยาง นี่แหละค่ะ ความรู้ถือว่าไม่แพงนะคะ และสำหรับคนที่เข้ามาทีหลังนะคะ อยากจะเรียน เพราะว่าตัวเองไม่ว่างมาฟังในไลฟ์นี้ครูพิศมัย มีคนเข้ามาฟังเยอะแยะค่ะ มาสนใจหลังจากที่เรา ไลฟ์เสร็จนะคะ เพราะว่าเป็นเวลาที่เขาสะดวกพอดีนะคะ ตรงนี้อันนี้ก็สามารถที่จะพิมพ์จองได้นะคะครูพิศมัยจะให้เวลาจนถึงเที่ยงคืนค่ะ เห็นไหมคะข่าวดีเลยนะคะ เราสามารถจองได้ค่ะ วันนี้ภายในเที่ยงคืนนะคะ และครูพิศมัยก็ให้ราคาที่ 2,900 บาทค่ะอย่าลืมค่ะ ถ้าสนใจพิมพ์จองได้เลยค่ะ แล้วเรามาเจอกันนะคะ คิดถึงสวนยางแนวใหม่ คิดถึงครูพิศมัย สวนยาง expert ค่ะ